ถึงจีนค่ะวันนี้มีเคสใหม่นายแบบหยางเจ๋อฉี
เออ
หายตัวไป
หายไปนานแล้วด้วยนะ
คือกลัวว่าจะซ้ำรอยซิงซิงหรือเปล่าวันนี้ครอบครัวมาแจ้งความตำรวจแล้วนะคะหายไปนานกว่าซิงซิงอีก
ใช่
คือหายไปตั้งแต่ยี่สิบธันวาคมท่านผู้ชมคะวันนี้เนี่ยคุณพ่อของหยางเจ๋อฉีนายแบบชาวจีนไปแจ้งความที่โรงพักสภ.สุวรรณภูมิก็คือมันมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องปกติเนาะเวลาที่คนต่างชาติมาแล้วจะมาแจ้งความอ่ะพอลงเครื่องปุ๊บก็จะแจ้งความเลยก็จะไปแจ้งความที่สภ.สุวรรณภูมิก่อนนะคะเขาไปพร้อมกับทนายทางตำรวจรับแจ้งความเอาไว้แล้วเรียบร้อยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีความประสงค์ที่จะไปแจ้งเรื่องกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะหลังจากที่แจ้งความที่สภ.สุวรรณภูมิคุณพ่อกับทนายความก็เลยไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแสดงว่าเรื่องนี้สอบสวนกลางรับละ
ครับ อืม
ซี ไอ บี มีรายงานว่าคุณหยางเจ๋อฉีเนี่ยนายแบบชาวจีนเขาออกจากจีนที่ปักกิ่งนะคะสนามบินปักกิ่งต้าชิงเกือบเกือบตีสองของวันที่ยี่สิบธันวาคมตามเวลาปักกิ่งมาถึงสุวรรณภูมิหกโมงเช้าเศษๆตามเวลาท้องถิ่นจากนั้นออกจากสุวรรณภูมิไปนั่งรถออกไปค่ะไปเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งมุ่งหน้าไปยังชายแดนไทยเมียนมาอีกแล้ว
จุดที่หายจุดสุดท้ายนะที่เจอ
ก็เหมือนเคสชิงชิง
สัญญาณ ใช่
เหมือนเลย
ใช่
แล้วระหว่างที่หายตัวไปคือมาถึงไทยยี่สิบธันวาคมใช่ไหมคะปรากฏยี่สิบเก้าธันวาคมหยางเจ๋อฉีเขาวิดีโอคอลมาหาคุณแม่แจ้งว่าปลอดภัยดีแต่ในวิดีโอคอลนั้นเรามีภาพไหมอะคะคือมีการสังเกตอย่างนี้ว่าระหว่างที่คุยกับคุณแม่เนี่ยเจ้าตัวนั่งเอามือวางไว้บนโต๊ะแล้วมีอาการบาดเจ็บที่ที่ดวงตาแบบมองเห็นได้ชัดแล้วก็ดูเหมือนไม่ปกติ
อืม
หลังจากนั้นก็วางสายแล้วขาดการติดต่อไปเลยค่ะ
แสดงว่าไม่มีภาพตอนวิดีโอคอลแต่มีแชทมาให้ดูว่ามีการวิดีโอคอลกัน
ไม่มีใช่ไหม
หกนาที
โอ้ นี่หยางเจ๋อฉี
โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ตอนนี้ที่จีนน่าจะมีความแตกตื่นจากเคสสิงสิงมากนะ
ใช่
พออันนี้อันนี้คือคือเขาเพิ่งมาวันนี้เลยนะคะคุณพ่อเพิ่งบินมาเลยอะ
อืม
มาถึงก็คือแจ้งความตามรอยเคสซิงซิงเป๊ะเลยอะ
แล้วมันทำไมจะต้องมีความจำเป็นยังไง ต้องมาใช้ไทยเป็นทางผ่าน เนอะ อันนี้พ่อเหรอครับ
ใกล้ ใกล้อันนี้อยู่ที่ใช่ไหมอยู่ที่สอบสวนกลางใช่กองปราบ
อืม อืม อ้าว
มีเสียงคุณพ่อไหมคะแบบพูดผ่านล่ามอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพูดภาษาจีนมีแบบที่พูดผ่านล่ามไหมมีไหมคะ
อืม อ๋อ นี่ไง นี่ไง
安全的国家，
不然自己也不会来的。
不然的话我也不会自己来。
就来到泰国以后的话，
就来到泰国以后的话，
我也真实的感受到了。
我也。
ไม่มีไม่มีคนแปล
อ๋อ ไม่มีเสียงแปลเนาะ
ท่านผู้ชมท่านไหนที่ฟังจีนออกช่วยแปลให้พวกเราด้วย
ใจคุณพ่อ แปลให้ฟังหน่อยเนาะคุณผู้ชม หลังๆมีแต่ข่าวจีนเนาะ อ่ะ ทีนี้พูดถึงที่ ที่สุวรรณภูมิมีอะไร
พูดพูดพูดใช่ไหมคะที่นั่นเอาค่ะ
อ่าเอาไหนลองดูซิ
我是在泰缅边境失联的中国模特杨泽奇的父亲杨海涛。现在是二零二五年一月十号
อืมฟังไม่ออกขออภัยคุณผู้
ฟังไม่ออกอ่ะ
十四点十三分，
ชมแต่เป็นกำลังใจให้นะเคสคนหายเนาะใช้ไทยเป็นทางผ่านอีกหรือไม่
我已经成功落地泰国朗曼机场。自
อ่ะพูดถึงเรื่องไปฝั่ง